สามราศีมิตรรักหักเหลี่ยมโหดบอกเลยว่าต้องระวังนะครับ ถ้าไม่ระวังเนี่ยระวังคุณช้ำใจนะช้ำหนักๆเลย เหตุผลอะไรนะครับมาเดี๋ยวไปฟังกันนะครับฝากกดติดตามตรงนี้ก่อนนะเริ่มกันที่ราศีแรกนะครับนั่นคือชาวราศีอะไร ชาวราศีมังกรครับชาวราศีมังกรเนี่ยช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่อาจจะโฟกัสกับบางสิ่งมากเนาะจนละเลยจนไม่ได้ใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆจนบางครั้งโดนหักหลังโดยไม่รู้ตัวนะจุดนี้ต้องระวังนะครับช่วงนี้ยิ่งแรงเลยนะฮะเชื่อไหมถ้าเชื่อก็คอมเมนต์กันหน่อยนะราศีที่สองนะครับพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือชาวราศีพิจิกครับพิจิกเนี่ยจริงๆเป็นคนใจใจอยู่แล้วก็ไม่คิดว่าจะโดนเนาะแต่เพียงแต่ว่าแค่ช่วงนี้มันมีโอกาสสูงมากที่จะโดนได้ง่ายเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใส่ใจกันนิดนึงแล้วคุณจะได้ระมัดระวังจุดนี้ได้นะครับนะหรือใครเจอก็เล่ากันหน่อยนะและราศีสุดท้ายนะครับนั่นก็คือชาวราศีพฤษภครับพฤษภเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะโดนแต่ก็โดนฮะส่วนใหญ่เป็นคนสนิทของคุณเองนะมิตรมิตรแท้หักเหลี่ยมโหดเนี่ยมาแน่ๆสามราศีนี้ต้องระมัดระวังถ้าไม่ระวังคุณเจ็บหนักแน่นอนนะครับถ้าเกิดใครเจอก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้กับอาจารย์แบงค์เคโดนะครับ